Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say.
สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับครูจอมนะคะ มาพร้อมกระดิ่งเลยวันนี้ วันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย คลิปที่ 5 แล้วนะคะ คลิปที่ 5 วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ เป็นเรื่องอักษรนำเด็กๆทราบไหมคะว่าอักษรนำหมายถึงอะไร เอ๊ะเหมือนครูจะได้ยินนะว่ามีคนตอบ อักษรนำนะคะ ไปดูกันเลยว่าอักษรนำหมายถึงอะไรค่ะ อักษรนำหมายถึงพยัญชนะต้น 2 ตัวเรียงกันใช้สระตัวเดียวกันนะคะ แต่ต้องขึ้นต้นด้วยอักษรกลางและอักษรสูง ของอักษรนำแบ่งออกเป็น 2 ชนิดค่ะ ชนิดแรกเป็นอักษรนำที่เป็นพยางค์เดียวนะคะ ชนิดที่ 2 คืออักษรนำที่อ่านออกเสียงได้หลายพยางค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่าพยัญชนะแรกที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ หรืออักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียว เป็นแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ออกเสียงพยางค์เดียวมีสองลักษณะ 1. คำที่มีหอนำ 2. คำที่มีออ่างนำยอยักษ์ 2. อ่านออกเสียงหลายพยางค์มีสองลักษณะคือ 1. อ่านออกเสียงอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว 2. อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอักษรนำให้นักเรียนศึกษาคลิปอักษรนำที่ครูจอมได้อธิบายไว้นะคะ และสุดท้ายเลยนะคะครูจอมขอสรุปเลยนะคะ อักษรนำนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะคะ ลักษณะที่ 1 ก็คือออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ชนิด ชนิดแรกก็คือออกเสียงแบบเป็นหอนำนะคะ ชนิดที่ 2 ก็คือออ่างนำยอยักษ์นะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ชนิดที่ 2 อ่านออกเสียงได้หลายพยางค์หลายพยางค์แบ่งออกเป็น 2 อย่างนะคะ อย่าลืม โดยแบ่งออกเป็นลักษณะที่ 1 คืออักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว และ 2 อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว หวังว่าคลิปนี้นักเรียนจะได้รับความรู้จากที่ครูจอมอธิบายไปนะคะและสุดท้ายเมื่อนักเรียนศึกษาคลิปเรื่องอักษรนำแล้ว ให้นักเรียนทำแบบทดสอบ อันนี้เลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียนอักษรนำใน Google Form ที่ครูจอมได้อธิบายไว้นะคะ แล้วครูจะส่งลิงก์ไปให้นะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่านหมั่นทบทวนศึกษาความรู้ที่ครูได้อธิบายไปในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ